สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับภาพรวมตลาดวันนี้เรามองเส้นเด็กน่าจะมีการปรับย่อตัวลงก่อนนะคะ แต่อาจจะมีการฟื้นตัวขึ้นได้ภายหลังได้นะคะ ในกรอบวันนี้ที่เรามอง หนึ่งหกหนึ่งห้า ถึง หนึ่งหกสามห้า จุดนะคะ ถ้ามอง บรรยากาศการลงทุนของภูมิภาคเช้านี้ต้องบอกว่าถูกกดดันจากเรื่องของผลการประชุมเฟดอยู่พอสมควรนะคะ ส่วนใหญ่ก็เปิดในแดนลบนะคะ เช้านี้ในภูมิภาคเรานะคะ คิดว่าเราน่าจะได้เซนติเมนต์ในเชิงลบตรงนี้ตามไปด้วยนะคะ จริงๆในส่วนของรายละเอียดที่เกิดขึ้นจากผลการประชุมของเฟดนะคะ ก็ต้องบอกว่าเอ่อเรื่องของการคงอัตราดอกเบี้ยหรือว่าการคงวงเงิน คิว อี เนี่ยเป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์กันเอาไว้ทุกอย่างนะคะ แต่สิ่งที่อาจจะดูเซอร์ไพรส์นิดหน่อยก็คือเรื่องของการปรับเรื่องของคาดการณ์ในส่วนของเงินเฟ้อกับ จี ดี พี ที่เร่งตัวขึ้น แล้วก็ผลของเอ่อ dot plot นะคะ ที่คนไปตีความกันนะคะ ว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะมีการ shift schedule ก็คือปรับขึ้นมาได้เร็วกว่าคาดนะคะ ในรายละเอียดก็คือเงินเฟ้อเนี่ยที่ทางเฟดมองคาดการณ์มีการปรับเพิ่มเพิ่มขึ้นนะคะ ในปีนี้ปี หกสี่ เนี่ยจะมีเงินเฟ้อเร่งตัวขึ้นที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ จากครั้งก่อนในการประชุมในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยคาดการณ์ไว้ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นเห็นในภาพเดียวกันตรงกันนะคะ ว่าเงินเฟ้อมีการเร่งตัวขึ้นนะคะ ในส่วนของ จี ดี พี ก็มีการเติบโตได้ดีขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ ในปี หกสี่ เนี่ยเฟดคาด การฟื้นตัวเศรษฐกิจของสหรัฐจะอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากเดิมที่เคยคาดการณ์ที่ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี้พอมีเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจการเร่งตัวขึ้นของเงินเฟ้อเนี่ยแน่นอนที่สุดว่าคนจะไปคาดเดากันว่าแล้วขึ้นดอกเบี้ยการทำมาตรการ tapering ต่างๆเนี่ยมันจะเร็วขึ้นไหมนะคะ ซึ่ง ก็เลยไปดูผลของ dot plot เป็นการคาดการณ์การขึ้นดอกเบี้ยตามความเห็นของคณะกรรมการเฟดนะคะ ทั้ง สิบแปด ท่านนะคะ ก็ต้องบอกว่าโดยหลักๆเนี่ยยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวกรอบใหญ่ก็คือส่วนใหญ่ยังคงมองว่าจะขึ้นดอกเบี้ยในปี หกหก ยังคงไม่ได้เปลี่ยนไปจากตรงนี้ แต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยสัดส่วนต่างๆเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงมากขึ้นสำหรับจำนวนกรรมการที่มีความเห็นที่เริ่มชิฟไปในทางที่จะขึ้นดอกเบี้ยได้เร็วขึ้นมีมากขึ้นนะคะ โดยยกตัวอย่างเช่นกลุ่มที่คิดว่าจะขึ้นในปี หกหก แต่ขึ้นแค่หนึ่งครั้งเนี่ยจากเดิมมี เจ็ด คน ตอนนี้ขยับเพิ่มเป็น สิบสาม คนที่เห็นเป็นว่าน่าจะขึ้นหนึ่งครั้ง ส่วนการขึ้นสองครั้งเนี่ยมีถึง สิบเอ็ด คนนะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนมีดีกรีความเร่งตัวขึ้นของการขึ้นถึงแม้ว่าจะมองว่าขึ้นปี หกหก ก็ตาม แล้วก็มีบางคนที่คิดว่าน่าจะขึ้นในปี หกห้า ด้วยซ้ำนะคะ ซึ่งก็มี เจ็ด คน จากเดิมเนี่ยมีอยู่ประมาณ สี่ คนที่คิดว่าน่าจะขึ้นในปี หกห้า ตรงนี้เนี่ยเหมือนดีกรีของความร้อนแรงในการที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นของดอกเบี้ยเนี่ยมีมากขึ้นนะคะ จากการปรับสัดส่วนของความเห็นของคณะกรรมการ แล้วก็คนก็จะไปตีความกันอีกว่าถ้าขึ้นดอกเบี้ยเร็วขึ้นเนี่ย คิว อี tapering เนี่ยก็จะต้องทำเร็วขึ้นหรือเปล่านะคะ ซึ่งโดยปกติเนี่ย ต้องบอกว่าในการประชุมเฟดครั้งนี้เนี่ยไม่ได้พูดถึงนะคะในเรื่องของกรอบกำหนดการในการทำ คิว อี tapering แต่ว่าคนจะไปตีความได้เพราะว่าโดยปกติเนี่ยน่าจะเป็นมาตรการที่ขยับมาก่อนที่จะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะซึ่งเพราะถ้าถ้า schedule การขึ้นอัตราดอกเบี้ยมีความร้อนแรงหรือว่าเร่งตัวขึ้นเนี่ย คิว อี tapering นับย้อนหลังมาก็ต้องอาจจะต้องทำเร็วขึ้นนะคะเพราะโดยปกติจะทำล่วงหน้าก่อนประมาณ แปดถึงสิบ เดือนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยเป็นการตีความของตลาดนะคะว่าเรื่องของการคุมเข้มตัวมาตรการเอ่อเรื่องของการลดการผ่อนคลายทางด้านการเงินเนี่ยอาจจะมาเร็วขึ้นนะคะด้วยเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะจากการปรับคาดการณ์ต่างๆทั้งเงินเฟ้อทั้ง จี ดี พี ของสหรัฐนะคะก็คือเมื่อคืนนี้นะคะตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวลดลงนะคะ ในส่วนของดอลลาร์สหรัฐก็แข็งค่าขึ้นตามการเติบโตการคาดการณ์การเติบโตของเศรษฐกิจแล้วก็ตัว bond yield สหรัฐก็เร่งตัวขึ้นนะคะเช้านี้ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เนื่องด้วยเรื่องของการปรับคาดการณ์เงินเฟ้อนั่นเองนะคะตรงนี้เนี่ยน่าจะส่งผลต่อกระทบในเชิงลบต่อ sentiment การลงทุนนะคะของตลาดหุ้นนะคะแต่ว่าเรายังมองว่า SET Index ของเรามีโอกาสเด้งขึ้นในกรอบนะคะในภายหลังได้นะคะเพราะว่าปัจจัยภายในประเทศของเราเนี่ยน่าจะเข้ามาช่วยประคองตัว downside risk ของตลาดได้ในระดับหนึ่งนะคะเมื่อคืนนี้นะคะในช่วงตอนเย็นนะคะนายกรัฐมนตรีของเรานะคะก็มีการประกาศเรื่องของการเปิดประเทศภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะคะตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นแถลงการที่มีการกำหนดเป้าหมายเอ่อเป็นครั้งแรกนะคะในเรื่องของการเปิดเมืองนะคะที่ชัดเจนมากที่สุดก็คือบอกว่าภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันถ้านับไปมันก็ต้องเป็นช่วงประมาณกลางเดือนตุลาคมนะคะเพราะว่าเอ่อเขามีเป้าหมายในเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยที่เร่งตัวค่อนข้างมากนะคะเพราะว่าสั่งจองไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าจุดห้า ล้านโดสนะคะเป้าหมายการฉีดวัคซีนเนี่ยคือสิบล้านโดสต่อเดือนนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่าได้วัคซีนมาตามกำหนดได้เร็วแค่ไหนแล้วก็เร่งฉีดได้มากน้อยแค่ไหนนะคะสิบล้านโดสต่อเดือนเนี่ยก็ถือว่าเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวทีเดียวนะคะเพราะว่าอย่างพีคๆในช่วงการ kick off วันที่เจ็ดมิถุนายนเนี่ยเราก็ยังฉีดได้ประมาณสักเอ่อ สี่แสนโดสเอ่อต่อเดือนนะเอ่อไม่ใช่ต่อเดือน สี่แสนโดสนะคะต่อวันนะคะก็ต้องดูว่ามีการเร่งตัวขึ้นแบบนี้เนี่ยน่าจะทำได้แบบได้เต็มที่มากน้อยแค่ไหนนะคะก็คิดว่าเรื่องของเอ่อตารางการเปิดประเทศภายในหนึ่งร้อยยี่สิบวันโดยที่จะให้นักเอ่อนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาโดยไม่ต้องมีการกักตัวนะคะแล้วก็น่าจะมีการเริ่มต้นในส่วนของจังหวัดท่องเที่ยวต่างๆนำร่องนะคะอย่างภูเก็ตเนี่ยอาจจะเริ่มได้ก่อนนะคะซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณในในเชิงบวกนะคะแล้วก็ในระยะสั้นเนี่ยเรายังมีสัญญาณบวกเล็กๆจากการประกาศของรัฐมนตรีสาธารณสุขนะคะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยวัคซีนจะมาเพิ่มอีก หนึ่งจุด หก ล้านโดสนะคะตรงนี้โดยรวมก็มองเป็น sentiment ในเชิงบวกนะคะในระยะต่อไปนะคะถ้า schedule การฉีดวัคซีนเนี่ยทำได้จริงนะคะเพราะว่าการเปิดเมืองที่มีกำหนดการที่ชัดเจนนะคะแน่นอนที่สุดว่า สี่ คิว เนี่ยโดยปกติเป็นช่วง High Season ของการท่องเที่ยวการจับจ่ายใช้สอยต่างๆอยู่แล้วนะคะ sentiment การลงทุนในเชิงบวกเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นนะคะได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวจากประเด็นนี้เราทำให้เรามองว่าถ้าย่อตัวลงไปจาก sentiment เชิงลบภายนอกเนี่ยแล้วก็น่าจะมีการดีดตัวขึ้นได้จากเรื่องของการเปิดเมืองนะคะส่วนรายงานอีกตัวหนึ่งที่ฝากบอกไว้ก็คือเรื่องของการปรับดัชนีนะคะ เซ็ต เซ็ต ห้าสิบ เซ็ต ร้อยนะคะแล้วก็จริงๆดัชนีหลายตัวเลยนะคะแต่เน้นๆกันก็จะเป็น เซ็ต ห้าสิบ เซ็ต ร้อยนะคะมีการประกาศออกมาแล้วเมื่อวานนี้นะคะสำหรับตัวครึ่งปีหลังนะคะ second half ของปี หกสิบสี่ นะคะหุ้นที่เข้า จดเข้ามาสู่การคำนวณครั้งใหม่ของ เซ็ต ห้าสิบ นะคะก็จะมีสี่ตัวนะคะ ไอ อาร์ พี ซี เค ซี อี นะคะ เอส ที เอ แล้วก็ เอส ที จี ที นะคะส่วนตัวตัวที่ถูกปรับออกนะคะก็จะเป็นตัว เอ ดับเบิลยู ซี บี แบม นะคะ ที โอ เอ แล้วก็ วี จี ไอ ส่วนในส่วนของเซ็ตร้อยนะคะตัวที่ปรับเข้านะคะมี เอ เอ วี อี ที นะคะ เอ็น อาร์ เอฟ นะคะ พี เอส แอล พี ที แอล Singer เอส ที จี ที Synnex แล้วก็ตัว ที เค เอ็น นะคะส่วนตัวที่ถูกปรับออกก็คือ เอ ดับเบิลยู ซี บี พี พี อี พี จี จี เอฟ พี ที เอ็ม บี เค ที โอ เอ ที พี ไอ พี พี ที ที ดับเบิลยู แล้วก็ตัว วา อัพ นะคะในแง่ของการลงทุนนะคะในช่วงนี้เนื่องจากเรามองว่าย่อตัวลงก่อนแล้วจะเด้งทีหลังนะคะเราก็ยังเน้นเรื่องของการซื้อเอ่อเมื่อเห็นการย่อตัวนะคะยังคงเน้นหุ้นกลุ่มเปิดเมืองแล้วก็ตัวที่ได้อานิสงส์จากการฉีดวัคซีนหรือว่าเตรียมเปิดประเทศนะคะซึ่งหุ้นที่เป็น Pick of the Day วันนี้ของเรานะคะเราเลือกตัว CENTEL เข้ามานะคะเป็นตัวแรกนะคะก็มีลุ้นเรื่องของมาตรการต่อเนื่องนะคะเรื่องของร้านอาหารนะคะที่น่าจะมีการเปิดคลายล็อกได้ให้เข้าไปเต็มรูปแบบเลยก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะจากเดิมที่ตอนนี้มีอยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการเปิดให้นั่งทานในร้านอาหารนะคะศุกร์นี้นะคะจะมีกำหนดว่าอาจจะมีการคลายล็อกตรงนี้สำหรับการเปิดร้านอาหารก็มองเป็นบวกนะคะต่อกลุ่มพวกร้านอาหารนะคะเราก็มอง CENTEL เอาไว้นะคะแล้วก็ ต้องบอกว่า sentiment เรื่องของการฉีดวัคซีนที่มีมากขึ้นนะคะแล้วก็บวกกับที่นายก มองเรื่องของการตั้งเป้าการเปิดประเทศเนี่ยน่าจะเป็น sentiment ในเชิงบวกต่อการบริโภคการจับจ่ายใช้สอยรวมไปถึงการท่องเที่ยวที่จะฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะคะ CENTEL น่าจะได้ประโยชน์ตัว Same Store Sales Growth ต่างๆน่าจะมีโอกาสเห็นการฟื้นตัวนะคะก็เลือก CENTEL เข้ามาตัวที่สองเป็นตัวอิชินะคะแน่นอนที่สุดตัวนี้ถูกปรับเข้าสู่การคำนวณนะคะตัวเซ็ตร้อยนะคะชุดล่าสุดที่เพิ่งประกาศออกมานะคะก็น่าจะได้ sentiment เชิงบวกตรงนี้นะคะแล้วก็ยังมีประเด็นในระยะ ในเรื่องของ แนวโน้มต้นทุนที่น่าจะลดลงด้วยเพราะว่าเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเพิ่งเห็นข่าวนะคะในเรื่องของจีนที่เตรียมจะขายโลตัวแหล่งสำรองของประเทศนะคะขายตัวโลหะสำรองของประเทศออกมานะคะซึ่งก็ประกอบไปด้วยตัวทองแดงอลูมิเนียมสังกะสีต่างๆนะคะแล้วก็น่าจะ มีโอกาสที่จะออกมาออกมาตรการในการคุมราคา commodity ต่างๆที่ก่อนหน้านี้มีการเร่งตัวเพิ่มขึ้นนะคะก็อาจจะมีมาตรการคุมเข้มเพิ่มเติมตรงนี้เนี่ยทำให้แนวโน้มเรื่องของราคา commodity แล้วก็ ตัวโลหะต่างๆเนี่ยอาจจะมีการย่อตัวลงได้เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นบวกนะคะในแง่ของราคาวัตถุดิบต้นทุนเรื่องของการผลิตของอีชิเนี่ยน่าจะลดลงได้ด้วยนะคะก็มี catalyst ระยะสั้นตรงนี้เข้ามาเสริมด้วยนอกจากในส่วนของตัวการเข้าคำนวณในส่วนของเซ็ตร้อยนะคะฝากไว้สองตัววันนี้สำหรับ CENTEL อีชินะคะแล้วก็ Technical Pick นะคะก็จะมีสามตัวเป็น Advance นะคะอมตะแล้วก็ เอ ดับเบิลยู ซี ค่ะ
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นอัปเดตของตัวสปานะคะ สาขาที่เปิดให้บริการปัจจุบันนะคะ มีอยู่ที่เพียง ห้า สาขาเท่านั้นนะคะ ก็คืออยู่ที่เชียงใหม่แล้วก็หัวหินนะคะ โดยแม้ว่าในกทมนะคะ ซึ่งคิดเป็นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสาขาทั้งหมดนะคะ จะสามารถกลับมาเปิดให้บริการได้แล้วนะคะ แต่ให้บริการเฉพาะกับนวดฝ่าเท้าเท่านั้นนะคะ ซึ่งทางสปามองว่าอาจจะยังไม่เพียงพอต่อการเปิดนะคะ อย่างเช่นยังไม่ cover ต้นทุนค่าเช่านะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายพนักงาน แต่อย่างไรก็ตามก็น่าจะทยอยเปิดมากขึ้นนะคะ หากภาครัฐคลายมาตรการเพิ่มเติมนะคะ ทั้งนี้เองสปาก็คาดหวังภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะคะ ที่ซึ่งกำลังจะเปิดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้นะคะ โดยทางรัฐมนตรีท่องเที่ยวนะคะ ก็คาดช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยานะคะ ก็น่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสาม คนนะคะ โดยปัจจุบันก็เริ่มจองที่พักเข้ามาแล้วนะคะ ทั้งนี้ทางสปาเองก็น่าจะทยอยเปิดสาขาในจังหวัดภูเก็ตนะคะ เบื้องต้นมองไว้ที่ หกถึงแปด แห่งนะคะ โดยแม้ว่าแนวโน้มไตรมาสสองนะคะ สปาจะขาดทุนมากกว่าที่ทางฝ่ายคาดนะคะ จากมาตรการรัฐนะคะ ที่ ออกคำสั่งปิดสถานบริการนะคะ แล้วก็แต่ว่าเชื่อในครึ่งหลังนะคะ ก็น่าจะฟื้นตัวดีขึ้นนะคะ ตามจำนวนผู้ใช้บริการแล้วก็นักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นนะคะ หลังจากเปิดประเทศนะคะ ทั้งนี้ทางฝ่ายปรับประมาณและราคาพื้นฐานลงเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าราคาหุ้นปัจจุบันแนะนำทยอยซื้อค่ะ
ต่อที่อมนะนะครับกำไรไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมานะครับเจ็ดร้อยเอ่อเจ็ดสิบเก้าล้านบาทนะครับเป็นสถิติสูงสุดใหม่อีกครั้งนะครับโดยกำไรเพิ่มขึ้น เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year จากหนึ่งไตรมาสหนึ่งปีก่อนนะครับที่มีกำไรสุทธินะครับเจ็ดสิบสองล้านจากต้นทุนดอกเบี้ยแล้วก็การตั้งสำรองที่ลดลงนะครับ และเมื่อเปรียบเทียบไตรมาสสี่นะครับกำไรสุทธินะครับเพิ่มขึ้น สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว ส่วนใหญ่เป็นผลมาจากการตั้งสำรองที่ลดน้อยลงครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยที่ลดลงครับ ผลกระทบจากโควิดนะครับทำให้ลูกค้าไม่สามารถเข้ามาที่สาขาแล้วก็ทำให้ตัวแทนบริษัทไม่สามารถไปหาลูกค้าได้นะครับทำให้สินเชื่อในไตรมาสหนึ่ง เติบโตค่อนข้างชะลอตัวนะครับเพิ่มขึ้นเพียง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับและทำให้ เอ็น พี แอล เพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับเป็น สี่จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ แต่ทางอามานะมั่นใจนะครับว่าสินเชื่อจะทำได้ตามเป้านะครับที่ตั้งไว้ที่ หนึ่งพันหกร้อย ล้านถึง สองพัน ล้านนะครับ คิดเป็นอัตราการเติบโตประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ year on year สูงกว่าทางสมมติฐานที่ทางฝ่ายนะครับคาดว่าจะมีสินเชื่อเติบโตในปี หกสี่ ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถึงแม้ว่าไตรมาสหนึ่งนะครับอามานะจะมีระดับ D ratio ที่ค่อนข้างต่ำครับแค่ สี่จุดสาม เท่านะครับเมื่อเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยกลุ่มไฟแนนซ์นะครับที่ สองจุดหนึ่ง เท่านะครับแล้วก็ยังมีวงเงิน เหลืออยู่กับสถาบันการเงินเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านนะครับซึ่งเพียงพอจะรองรับการเติบโตในปี หกสี่ แล้วนะครับอามานะก็อยู่ในระหว่างการเตรียมความพร้อมนะครับที่จะออกหุ้นกู้อิสระ เพื่อเป็นทางเลือกในการหาแหล่งเงินทุนนะครับ ทางฝ่ายคงประมาณการกำไรปี หกสี่ ไว้เหมือนเดิมนะครับที่ สามร้อยยี่สิบสี่ ล้านนะครับเพิ่มขึ้น สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ แล้วก็ยังคงราคาพื้นฐานอยู่ที่ หกบาทห้าสิบ แนะนำทยอยซื้อนะครับสำหรับอามานะ
ค่ะมาดูในส่วนของตัวราคาทองคำนะคะ ราคาทองคำเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ร่วงลงแรงนะคะลงไปทำโลที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่ เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะก็เข้าใกล้แนวรับสำคัญระดับ หนึ่งพันแปดร้อย ซึ่งก็ อยู่บนเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันนะคะในกราฟรายวันนะคะ ขณะที่ การร่วงลงมาเนี่ยตรงนี้ก็เป็นการตอบรับในเรื่องของผลการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะหรือว่าการประชุมของคณะกรรมการนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางสหรัฐนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยล่าสุดเนี่ยถึงแม้ว่าจะ คงมติในเรื่องของการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะคะไว้ในระดับต่ำแล้วก็ในเรื่องของวงเงิน คิว อี สำหรับการประชุมรอบนี้นะคะแต่ดูเหมือนว่าการปรับขึ้นคาดการณ์ในเรื่องของตัวเลข จี ดี พี สหรัฐในปีนี้แล้วก็ปีหน้ารวมถึงคาดการณ์ตัวเลขเงินเฟ้อนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็มีการ ส่งสัญญาณในเรื่องของการที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งก็เร็วกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะคะซึ่งสะท้อนออกมาจากในส่วนของ dot plot นะคะตรงนี้เองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะกลับมาเป็นแรงกดดันนะคะแล้วก็สร้างความวิตกกังวล ต่อภาพรวมการลงทุนนะคะในสินทรัพย์ต่างๆมากขึ้นนะคะนอกจากนี้เองเนี่ยนายเจอโรมพาวเวลเองก็ยังออกมาเปิดเผยในเรื่องของการที่ เฟดเนี่ยมีการหารือกันนะคะสำหรับรอบนี้ในเรื่องของการที่จะปรับ ลดวงเงิน คิว อี นะคะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็เลยทำให้ หนุนในเรื่องของตัวดอลลาร์สหรัฐนะคะให้แข็งค่าขึ้นมาค่อนข้างแรงนะคะในตัวดอลลาร์ index เองเนี่ยก็ดีดตัวแข็งค่าขึ้นมานะคะ เช้านี้ก็ขึ้นมาในระดับ เก้าสิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ จุดนะคะแล้วก็เป็นการเพิ่มขึ้นจากวันก่อนหน้านะเกือบเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะสำหรับราคาปิดเมื่อวานเทียบจากวันก่อนหน้านะคะ ขณะที่ตัว bond yield นะคะสหรัฐเองเนี่ยอายุสิบปีก็ดีดตัวขึ้นมาแรงเช่นเดียวกันนะคะก็ขึ้นมา ใกล้ๆระดับ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะแม้ว่าจะยังไม่ผ่านขึ้นไปนะคะ ตรงนี้เรามองว่าการดีดตัวขึ้นมาของตัว bond yield นะคะในฝั่งสหรัฐเนี่ยก็มาจากแรงขายเพื่อปิดความเสี่ยงในด้านอัตราดอกเบี้ยนะคะ ก็เลยเป็นแรงกดดันร่วมกันนะคะต่อทิศทางตัวราคาทองคำทำให้ปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงนะคะ แม้ว่าในส่วนของกองทุนนะคะ อี ที เอฟ ทองคำรายใหญ่ เอส พี ดี อาร์ เนี่ยมีแรงซื้อเข้ามานะมีการปรับเพิ่มการถือทองคำเมื่อคืนเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ตันนะคะ แต่คงต้องจับตาดูต่อนะคะว่าการปรับตัวร่วงลงมา สำหรับราคาทองคำในรอบนี้เนี่ยใกล้แนวรับสำคัญระดับ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยจะทำให้กระตุ้นในเรื่องของแรงซื้อสะสมเข้ามาได้มากน้อยแค่ไหนนะคะท่ามกลาง ความกังวลในเรื่องของการที่เฟดจะส่งสัญญาณในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือว่าการจะปรับลด คิว อี ลงนะคะ แม้ว่าช่วงเช้าถ้ามาดูในส่วนของตัวราคาทองคำเองเนี่ยอาจจะมี rebound ทางเทคนิคขึ้นมาได้บ้างนะคะตอนนี้เนี่ย ขึ้นมาใกล้ๆระดับประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเก้า เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะแต่เรามองว่าทิศทางหลักเนี่ยเรามองเป็นทางลงนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ย จะเห็นได้ว่าราคาทองคำเนี่ยหลุดระดับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญลงมาแล้วก็ไม่สามารถดีดกลับขึ้นไปยืนได้นะคะ ก็มองในส่วนของราคาทองคำเนี่ยน่าจะแกว่งตัวอยู่ในทิศทางลงนะคะการ rebound เป็นการ rebound ทางเทคนิคเท่านั้นนะคะ โดยในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศออกมาในคืนนี้นะคะ น่าจับตาก็คือเรื่องของตัวเลข Initial Jobless Claim นะคะผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานประจำสัปดาห์นะคะคาดการณ์ก็ตัวเลขออกมาค่อนข้างในอยู่ในทิศทางที่ดีนะคะก็คือตัวเลขประจำสัปดาห์น่าจะปรับตัวลดลงไปที่ระดับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน รายนะคะขณะที่ ตัวเลขในเรื่องของ Manufacturing Index นะคะจาก ฟิลาเดลเฟียนะคะตรงนี้คาดการณ์ว่าจะชะลอลงสำหรับ ผลสำรวจในเดือนมิถุนายนนะคะก็โดยรวมเนี่ยเรามองว่าราคาทองคำน่าจะแกว่งตัวผันผวนอยู่ในกรอบทางลงนะคะขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสติดแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ นะคะแล้วก็เรามองแนวรับ หนึ่งพันแปดร้อยห้า หนึ่งพันแปดร้อย นะคะในส่วนของตัว จี โอ เอ็ม สองหนึ่ง เองเนี่ยเรามองว่าก็เทรดอยู่ใกล้ระดับราคา spot นะคะดังนั้นเนี่ยให้แนวรับแนวต้านที่ระดับเดียวกันนะคะในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะคะก็มองว่าน่าจะเก็งกำไรในฝั่ง short นะคะ จี โอ เอ็ม สองหนึ่ง ในกรอบ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า นะคะในจังหวะที่ดีดตัวขึ้นมานะคะติดแนวต้านก็เป็นจังหวะในการ short นะคะมีโอกาสที่จะกลับลงมา ทดสอบระดับ หนึ่งพันแปดร้อยห้า หนึ่งพันแปดร้อย ได้นะคะ ค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำในวันนี้ค่ะ